เฮ้ย ทุกคนดูสิ แป้งกลายเป็นจอมมารมิลิมไปแล้ว ว้าว วันนี้นะคะ แป้งจะพาทุกคนมาพากย์เสียงตัวละครจอมมารมิลิมค่ะ เป็น skin ใหม่นะของฉีใน ROV จะตื่นเต้นมากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย เหมือนจะมีอะไรสนุกๆเกิดขึ้น เลยแวะมาดูซะหน่อย จะต่อกลอนกับฉันงั้นเหรอ เฮ้ย โอ้ยน่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวแล้วเพื่อนๆน้องมิลิมน่ารักมาก น่าสนุก น่าสนุกสุดๆเลยล่ะ ผู้ครองสมญาจอมทำลายล้าง Destroy จอมมารมิลิม นาวานั่นเอง เรื่องแค่เนี้ยสำหรับฉันมันง่ายจะตายไป ตื่นเต้น ตื่นเต้น ก็แค่มาทักทายเฉยๆเอง การโจมตีระดับนี้ถ้าเป็นจอมมารคนอื่นก็คงไม่รอดแน่ๆนะ แต่กับฉันน่ะไม่มีทางได้ผลหรอก ก็ได้ ฉันจะเล่นด้วยอีกหน่อยก็แล้วกัน <laughs> สนุกจังเลยอุ้ย อย่าอย่าอย่าโหยเอามัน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 เลวร้ายชะมัดเลย เจ้านั่นน่ะผิดเองที่ทำให้ข้าโกรธนี่ เจอเข้าไปหมัดเดียวก็จอดแล้วฮู้ไม่ยุติธรรม ไม่แฟร์ ฉันโกรธแล้วนะเนี่ย เย้ ชนะแล้วหุยน่ารักมากจริงๆอ่ะเพื่อนๆ ROV เกิดอีกทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว ใครอยากเป็นมิริมแบบแป้งนะคะ เข้าเกมด่วนๆเลย รับวันนี้ตั๋วเล่นกิจกรรมชิง skin ฉี X มิลิม พร้อมแจก skin มีเอฟเฟกต์ทาร่า X ชีออนอีกด้วย ไปกันเลย รีบเข้าเกมด่วนๆเลย